ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว โอเค วันนี้นะคะ ได้เลิกมาลองบุฟเฟ่เนตะกริลสักที สาขา3เซ็นทรัลเวสเกตนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว ก็จะได้กินอันนี้หมดเลย800กว่าบาทบวกๆก็จะได้กินพวกนี้หมดเลย จ้าจ้า ซื้อดิวของกรุงศรีไว้เป็นอันนี้ มีไฟนะคะสองท่าน ตรงไหนได้ โต๊ะด้านใน ในไหน Neta Grill ทำไมไหม พร้อมเขาให้ใช้ QR สั่งได้เลย90 นาทีนะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นวากิวลาย ปิ้งเนื้อก่อนค่ะปิ้งเนื้อ ซุปเผ็ดอะ เผ็ดทรัฟเฟิลค่ะ โอเคมาแล้วมาเยอะเลย จัดเดียวกัน มาแล้วค่ะความร้อนแรงของเตามันมาแล้ว อยาก มาหอยนางรมสดๆจ้า หอยค่ะหอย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  หอยดองเกาหลี โอเค ตับ เราดองตัวนี้ เอ๊ะเราเริ่มไม่แน่ใจ อันนี้คือมันปูถูกไหม
หนูไม่รู้มันสุกแล้วอ่ะ
ถูกแล้วลูก หอย อืม
อันเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็นย่างสดไปเลยอ่ะ อันนี้คือมันปูสวย หอยกาบไม่มีเอาโรโฟกามาให้นะจ๊ะ อันนี้เป็น โรโฟกา
อาหารไทยที่มันใหญ่ๆเนี่ย ที่มันอยู่ในบาง
อันนี้คือมันกุ้งชีส นี่ค่ะกุ้งชีสเป็นอย่างนี้ ไม่ขึ้นเลยมาแล้ว มันก็คุ้มอยู่นะที่ได้กินปูทะเลเอามาย่างสดด้วย มันปูซวย อันนี้เป็นกุ้งดอง ระหว่างที่รอ มันปูซวยแล้วก็กินต่อ สรุปกินข้าวแล้วคำแล้วอิ่ม อันนี้เรียกอะไร
มาร์ชเมลโล่ rainbow
มาร์ชเมลโล่ rainbow ยูสุซันเดย์
หนูชอบมาร์ชเมลโล่เลย
กินไม่ทันแล้ว โมจิ อันนี้คือดีนะเพราะว่าแป้งน้อยไอติมเยอะ
สำหรับมื้อนี้ Neta Grill Buffet ราคา 800 กว่าบาทบวกๆนะคะ ถ้าราคาเต็มก็คือตกคนละเกือบ1,000 บาท เวลากิน 90 นาทีกินแทบไม่ทัน แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คือถือว่าคุ้มค่าดีทุกอย่างแซลมอน หอยอาหารทะเลกุ้ง ซูชิ ซาซิมิ คือทุกอย่างพอไม่อั้นนะคะอยู่ที่ว่าเรากินเร็วกินทันหรือเปล่า แต่ส่วนที่ประทับใจน้อยที่สุดน่าจะเป็นเนื้อ เพราะว่าจากที่เห็นลายคาดหวังว่ามันจะนุ่มกว่านี้นิดนึงนั่นแหละ ออเดอร์มีตกหล่นบ้างต้องตาม หอยกาบญี่ปุ่นไม่มีแต่ทดแทนด้วย โรโฟกา2คำแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าสั่งได้อีกหรือเปล่าก็ไม่มีใครมาบอกนะคะ แล้วใน QR มันก็เป็นสีเทาๆไปเลยไม่ให้เราสั่งอีกเลย <laughs> ถ้าชอบก็ไปลองกินกันดูได้เราได้มาในราคา2คน 1,500 กว่าบาทนิดๆเป็นดีลของแอปกรุงศรียูชูสค่ะ